สำหรับคนที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปชมไปฟังกันเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขึ้นมาใบแรกเป็นสองไม้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ บางท่านนะคะอาจจะมีงานมากกว่าสองงานนะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงาน บวกลบไม่เกินสองเดือนนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องงานเกิดขึ้นค่ะ ถ้าคุณเป็นคนคิดมาก ถ้าคุณเป็นคนที่คิดเยอะ คิดวน คิดสับสน คิดไม่หยุด คิดไม่จบนะคะ คุณเองเนี่ยนะคะ จะมีสัญญาณบางอย่างเข้ามาเปลี่ยนแปลงคุณค่ะ พรที่คุณเคยไปขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กำลังจะสำฤทธิ์ผลนะคะ สิ่งที่คุณไปตั้งจิตอธิษฐานไว้ กำลังจะบังเกิดผล หรือบางท่านนะคะ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานค่ะ แล้วก็ใครนะคะ ที่ทำงานอย่างหนักทุ่มเทมากในเรื่องของการงานนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่การงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จนะคะ และตัวคุณเองนะคะ จะมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาช่วยเหลือคุณเรื่องการงานด้วย คุณอาจจะรู้สึกเซ็งๆ เบื่อๆ เหนื่อยๆนะคะ แต่เราเองนะคะก็จะสามารถขับเคลื่อนตัวเองแล้วก็มีแรงผลักดันนะคะ ไปจนถึงการที่เราไปถึงเป้าหมายได้นะคะ ชีวิตของเรานะคะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คุณภาพชีวิตดีขึ้น การเงินมั่นคงขึ้น ความเป็นอยู่ดีขึ้น ในบางท่านนะคะ อาจจะได้น้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงเพิ่ม หรือบางท่านนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่คุณกำลังจะตั้งครรภ์นะคะ ก็นับว่าเป็นข่าวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยค่ะ ใครที่อยู่ในประเด็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด toxic ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเปลี่ยนแปลงคุณ ทำให้คุณเองเนี่ย พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น เริ่มต้นใหม่ได้เร็วขึ้น แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา จะเป็นเรื่องของการงาน เป็นเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของความหวังครั้งใหม่ เป็นเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐาน ในสิ่งที่คุณขอสำลิดผลนะคะ วันนี้เราพิมพ์ สาม ห้า